ชายคนนี้ลองใช้รีโมทที่เขาเพิ่งได้มาจากด็อกเตอร์ จากนั้นมันก็พาเขาเข้าไปยังหน้าเมนูบางอย่าง หน้าต่างเมนูได้แสดงภาพเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตเขา ก่อนที่ด็อกเตอร์จะบอกว่านี่เป็นหน้าเมนูชีวิตของเขาทั้งหมด เขาลองกดเมนูที่ย้อนกลับไปในอดีต จากนั้นมันก็ได้พาเขามาที่ห้องใครสักคน ก่อนจะได้ยินเสียงพ่อกับแม่ของเขาอยู่ในนั้นทำให้รู้ว่านี่เป็นห้องที่ทำให้เขาเกิดขึ้นมา เขารีบกดรีโมทข้ามไปดูตอนอื่นทันที จากนั้นพวกเขาโผล่มาอยู่ในอะไรบางอย่างที่มันเหนียวเหนอะ ก่อนจะเห็นแสงบางอย่างข้างนอกพร้อมกับหน้าของคุณหมอ ด็อกเตอร์ได้บอกว่านี่เป็นตอนที่เขาปฏิสนธิเสร็จแล้ว และได้ลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นภรรยาได้ชวนทั้งครอบครัวมากินข้าวที่บ้าน แต่เขามีงานที่ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้ พวกเด็กๆก็เริ่มเข้ามากวนเขาเข้าไปทุกที เขาเลยเอารีโมทขึ้นมาและลองกดปุ่มที่ใช้ข้ามตอน มันก็สามารถข้ามตอนไปได้จริง ๆ เขาข้ามไปตอนกินข้าว โดยที่เขาไม่ต้องรับรู้อะไรเลย จนทุกคนกินเสร็จ จากนั้นก็ข้ามมาตอนที่เขาได้เริ่มทำงานโดยใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที เขาพาสุนัขออกมาหาที่อึข้างนอก แต่มันก็หาไม่ได้สักที เขาเลยใช้รีโมทเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้น จนมันอึออกอย่างรวดเร็ว ก่อนจะกลับเข้าบ้านในทันที และได้เห็นมันทำกิจกรรมกับน้องเป็ดน้อยจนมันหลับไปทำให้เขามีเวลาเข้านอนเร็วขึ้น ในตอนเช้าขณะที่รถติด เขาก็แค่กดปุ่มเร่งความเร็วเหมือนเดิม เพื่อที่จะไม่ต้องรอรถติดเหมือนทุกวัน และกดลดความเร็วเพื่อจะได้ดูสาวๆวิ่งในตอนเช้า เขามาถึงที่ทำงานอย่างรวดเร็ว แต่วันนี้ผิวของเขามันดูซีดเกินไป เขาเลยใช้รีโมทเปลี่ยนสีให้ตัวเอง เขาลองเปลี่ยนเป็นสีต่างๆ แต่มันก็ไม่พอใจเขาสักที แถมยังมีสีเขียวที่ทำให้เขาเหมือนกับเดอะฮักอีกต่างหาก จนสุดท้ายเขาก็ได้สีที่เขาต้องการ ต่อมาเขามางานอบรมของหัวหน้า แต่มันดูน่าเบื่อเกินไป เขาเลยใช้รีโมทขยายส่วนและย่อส่วนให้เขาทำให้การอบรมนี้ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป หลังจากนั้นเขาเข้ามาที่ห้องทำงานของหัวหน้าด้วยความตื่นเต้น เพราะคิดว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งและกำลังกลายเป็นหุ้นส่วน แต่หัวหน้าได้บอกเขาว่าถึงจะขายงานให้ลูกค้าได้ ก็ไม่ได้บอกว่าจะเลื่อนขั้นให้เขาในทันที แต่เขาได้บอกที่บ้านและพากันฉลองกับตำแหน่งใหม่ไปแล้ว หัวหน้าไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูด เขาเลยกดหยุดเวลาและตบหัวหน้าไปสุดแรงทำให้อยู่ดีๆ เขาก็ปวดหัวขึ้นมา จากนั้นหัวหน้ายังบอกว่าเขาได้ไปแอ่วกับเพื่อนของภรรยาเขามาแล้วทำให้เขาต้องกดหยุดเวลาอีกรอบ ก่อนที่จะขึ้นไปบนโต๊ะและหันก้นตดอัดหน้าเขาเข้าไปเต็มๆ และยังมีแถมให้เขาอีกต่างหาก จากนั้นเขาก็กดปุ่มให้กลับเป็นเหมือนเดิม หัวหน้าพยายามพูดต่อแต่ก็ได้กลิ่นปะแล่มปะแล่มติดจมูก และรู้ว่ามันเหมือนกับกลิ่นอึทำให้เขาคิดว่าเลขาแกล้งเอาอึมาใส่ในข้าวเที่ยงของเขา โดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของชายคนนี้